สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคณิตวันละข้อกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลย ข้อใดคือค่าของมุม A ดังรูป โอเค ตรงนี้ดูง่ายๆเลยว่าตรงนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากัน ตรงนี้ก็จะเท่ากับ 65 เช่นกันนะคะ 65 บวก 65 ได้ 130 180 ลบ 130 ได้เท่ากับ 50 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็จะเท่ากับ 50 ค่ะ 50 เนาะ แล้วตรงนี้ก็คือ มุมตรงนะคะ มุมตรงเท่ากับ 180 เพราะฉะนั้น 180 ลบ 50 เท่ากับ 130 นะคะ แล้วทีนี้สามเหลี่ยมนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือมุมยอดนะคะ แล้วเราก็นำ 180 ลบกับ 130 นะคะ เท่ากับ 50 แล้วเราก็นำไปหาร 2 เพราะฉะนั้นมุม A ก็จะเท่ากับ 1 ไม่ใช่สิ ก็จะเท่ากับ 25 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ 1 ค่ะสำหรับวันนี้จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ